สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของราศีไหนจะถูกหวยเนาะ <coughs> ค่ะ ก็ ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนละกันนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่รู้จักเนาะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยววิชา24ถอดรหัส7ตัว9ฐานลายมือโหงวเฮ้ง <coughs> แล้วก็ไพ่ออราเคิลต่างๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับวิชาดาวนำโชคค่ะ เป็นศาสตร์วิชาที่อาจารย์ภาคภูมิใจนะคะ บอกได้เลยว่าพลิกชีวิตของดวงชะตาเลยนะคะ แล้วก็เป็นศาสตร์ที่อาจารย์สังเคราะห์วิเคราะห์ของตัวเองขึ้นมานะคะ โดยการนำเอาวิชานู้นวิชานี้เข้ามาบวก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 รวมกันนะคะ จนเป็นศาสตร์วิชาที่อาจารย์เกิดความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ใครสนใจเรียนก็เข้ามาเรียนได้สามารถคิดค้นตัวเลขได้นะคะ แล้วก็ ในส่วนของวิชาเลขเด็ดตาทิพย์นะคะปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะ ปกติราคา 2,999 นะคะ ลดเหลือ 1,000 บาทถ้วนนะคะ ท่านใดอยากได้ก็สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยนะคะ ที่หมายเลข 0815915987 0815915987 นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะนะจ๊ะอ่ะเรามาดูผลงานกันดีกว่าว่าผลงานเดิมๆเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้เลยละกันเนาะทักษะพารวยค่ะนะคะงวดนี้ 88 บนตรงๆเลยนะคะ แล้วก็ 6006 ล่างนะคะ แล้วก็ออมสินค่ะ 70 นะอ่ะแคปหน้าจอดูกันเนาะนะคะ แล้วก็ เลขเด็ดตาทิพย์ เลขเด็ดตาทิพย์นะคะงวดนี้งวดที่แล้วนะคะ อาจารย์ให้เด่นอยู่ที่เลข3เนอะ3อะไร388นะคะ2 3ตัวล่างนะคะก็จะมี826แล้วก็116นะคะ แล้วก็167นะคะ แล้วก็662นะคะ อย่างนี้เนาะโอเค นะคะ แล้วก็ ส่วนของพ่วงเพชรนำโชคงวดนี้เด่นที่เลข3นะคะ3อะไร388ค่ะ นะคะประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะสำหรับเลขดับบนนะคะงวดนี้ เลขดับบนนะคะงวดนี้อาจารย์ให้เด่น ให้ไม่ใช่ให้เด่นผู้ผิดค่ะ งวดนี้ บน88นะคะสแกนดูกันค่ะตุ๊ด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  ตุ๊ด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 นั่นแสดงว่าเลขดับบนของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะวันนี้ออกอะไรก็สามารถตามคลิปไปได้เลยนะคะ แล้วก็ เลขดับล่างนะคะ เลขดับล่างนึกว่ามันทำไมมืดๆนะคะเลขดับล่างนะคะก็จะ ล่างก็จะเป็น06นะคะสแกนดูกันค่ะตุ๊ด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 นั่นดับล่างของเราก็เอาอยู่เหมือนเดิมนะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ สำหรับ ท่านที่ได้อย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์ให้เด่น3เราก็ไปดูที่ล็อก3แต่ว่าสูตรของเรามี2สูตรนะคะสูตร1กับสูตร2สูตร1จะเป็นแนวตั้งนะคะสูตร2จะเป็นแนวนอนอย่างนี้นะคะสูตร1เบิ้ลหามไม่นับเพราะอะไรคะเอาไม่อยู่ค่ะต้องไปดูที่สูตร2ซึ่งอาจารย์ได้เตือนไว้แล้วนะคะว่างวดนี้ให้ระวังเลขเบิ้ลเลขหามนะเพราะเป็นหวยสัญจรนะคะดังนั้นก็ไปดูที่สูตร2ในล็อก3นะคะเลขที่ให้ก็คือ388แบบนี้ค่ะนะจ๊ะ โนประมาณนี้เนาะนะคะโอเคอ่ะจบนะคะก็เดี๋ยวเราก็มาพยากรณ์ในส่วนของราศีไหนจะถูกหวยกันนะคะงวดนี้ราศีเมษค่ะได้ไพ่ของ Wheel of Fortune เหตุผลที่เลข8มาเบิ้ลๆเลยเนี่ยเหตุผลเพราะว่าเนื่องจากดาวเลข8เนี่ยค่ะได้มีการโคจรย้ายราศีนะคะจากราศี กุม ราศีมีนมาอยู่ราศีกุมนะคะประมาณนั้นเนาะนะก็เลยทำให้มีเลข8เข้ามามากมายนะคะว่างั้นเลยเนาะราศีเมษค่ะนะคะเพราะ ราหูย้ายปุ๊บนะคะ The Fool นะคะเขาบอกว่าได้รับอิสระนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะทำให้จากเดิมเนี่ยก็ ทำให้แบบเหมือนกับเป็นช่วงของการที่กล้าได้กล้าเสียนะคะแล้วก็แอบเหงานิดๆนะคะว่าอย่างนั้นเลยเนาะเป็นคน ไม่ชอบให้ใครดูถูกเหยียดหยามนะคะประมาณนั้นเป็นคนที่สองบุคลิกน่าว่างั้นเลยเนาะนะคะเลขที่อาจารย์ให้จึงจัดให้16ค่ะต่อไปค่ะคนราศีพฤษภค่ะได้ไพ่ของคำว่า Empress ช่วงนี้คนราศีพฤษภอาจจะมี ความ ดูเหมือนเป็น คุณหนูเป็นผู้ยิ่งใหญ่อะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมีเดชมีอำนาจนะคะออกรูปร่างท้วมๆขาวๆนิดนึงนะคะว่าอย่างนั้นเลยเนาะเขาบอกว่าช่วงนี้เป็นคนที่แบบเขาเรียกว่า คนรักคนหลงเยอะว่างั้นเลยเนาะแล้วก็จะมีเรื่องของโชคลาภโดดเด่นเข้ามาร่วมด้วยนะคะเรื่องของการงานถือว่าจะได้มีโอกาสของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนได้ไม่ได้นะคะหรือจะเป็นใหญ่เป็นโตในหน้าที่การงานได้ไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นจึงจัดเลข38ให้เลยค่ะต่อไปค่ะคนราศีมิถุนค่ะนะคะ ได้ไพ่ของคำว่า judgment นะคะเขาบอกว่าคนราศีมิถุนช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของสุขภาพที่ป่วยบ่อยนะคะอาจจะไปทำบุญสุนทานเพิ่มเติมเช่นบริจาคเรือ <laughs> บริจาคเรือไม่ใช่บริจาคยานะคะ ทำสังฆทานยาหรือว่าทำบุญสุนทานมากขึ้นได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ ถามว่าทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะคะต้องผ่านวิกฤตปัญหาไปได้นะคะว่าอย่างนั้นเลยเนาะนะคะอ่ะอาจารย์จึงจัดให้77ค่ะนะจ๊ะต่อไปค่ะคนราศีกรกฎได้ไพ่ของคำว่า Hierophant นะคะเขาบอกว่าเจ้าชะตาช่วงนี้เป็นคนใจบุญสุนทานนะคะเป็นคนใจดีเป็นคนชอบช่วยเหลือคนเอ็นดูเขาระวังจะเอ็นขาดนะคะว่าอย่างนั้นเลยเนาะแล้วก็ช่วงนี้ก็เหมือนกับมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาปะปนปะมาผสมทำให้มีเรื่องต้องคิดต้องเครียดนะคะประมาณนั้นนะคะแล้วก็เรื่องของโชคลาภถือว่าโดดเด่นค่ะอาจไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ไหมได้เช่นเดียวกันกับหมายเลข49หรือร้อนรนอยากถือศีลปฏิบัติธรรมได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะกับหมายเลข49ค่ะต่อไปค่ะราศีสิงห์ค่ะได้ไพ่ของคำว่า The Star เนอะช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตเกิดขึ้นมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนงานเปลี่ยนหน้าที่เปลี่ยนโต๊ะเปลี่ยนอะไรก็ว่าไปเนอะนะคะประมาณนั้นและ ถ้าถามถึงเรื่องอุปนิสัยเลยเนี่ยเขาบอกว่าช่วงนี้จะเป็นคนเปิดเผยจริงใจตรงไปตรงมาได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันเป็นคนใจดีเป็นคนชอบช่วยเหลือคนนะคะเรื่องของการงานการเงินถือว่ากำลังประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับได้ไหมได้นะคะกับหมายเลข19ค่ะต่อไปค่ะคนราศีกันนะคะได้ไพ่ของคำว่า Hermit ค่ะทำให้เจ้าชะตาช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการที่ มีเซนส์มีลางสังหรณ์ชอบศึกษาหาความรู้มีการเรียนต่อหรืออะไรก็ตามที่ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินได้ไหมได้นะคะแล้วก็ช่วงนี้เหมือนกับทำบุญเยอะขึ้นนะคะถ้าไม่ได้ทำก็ให้รีบไปทำซะจะได้มีโชคลาภการเงินที่ดีขึ้นเกิดขึ้นนะคะกับหมายเลข78ค่ะต่อไปค่ะคนราศีตุลได้ไพ่ของคำว่า Temperance เขาบอกว่าเจ้าชะตาช่วงนี้นะคะก็จะมีเรื่องของการที่ ตึกตองไต่ตองหลายอย่างเข้ามานะคะไม่ว่าจะเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยก็ทำให้ต้องคิดแต่สิ่งหนึ่งที่อยากเตือนก็คืออย่าใจร้อนนะค่อยๆคิดหาทางหรือหาคนเข้ามาปรึกษาจะได้ ไม่หัวเดียวกระเทียมลีบ <laughs> นะคะแล้วก็เรื่องของการ ถามว่าพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหมได้เพราะมันบอกว่ามันถูกบีบให้มีเปลี่ยนแปลงกับชีวิตของตัวเองนะคะเปลี่ยนแล้วดีขึ้นไหมดีขึ้นค่ะแต่ต้องใจเย็นๆนะคะกับเลข70ค่ะต่อไปค่ะคนราศีพฤศจิกค่ะได้ไพ่ของคำว่า The Tower ช่วงนี้คนราศีพฤศจิกอาจจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจมีเรื่องร้อนอกร้อนใจถูกเลื่อยขาเก้าอี้ถูกนู่นถูกนี่ว่าไปเนาะประมาณนั้นนะคะทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงและเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นด้วยนะคะกับหมายเลข68ค่ะ ต่อไปค่ะราศีธนูค่ะได้ไพ่ของคำว่า Chariot ค่ะช่วงนี้คนราศีธนู ได้รับหน้าที่ภาระต่างๆเข้ามานะคะทำให้ มีชื่อเสียงมีโอกาสของการเป็นใหญ่เป็นโตขึ้นมาได้แต่สิ่งหนึ่งที่ดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็คือเรื่องของความรักนั่นเองอาจจะทุ่มเทเรื่องของการงานมากไปจนเรื่องของความรักอาจจะ drop ลงไปนะคะก็หันมาดูแลกันมากๆเรื่องการงานถือว่าโดดเด่นเรื่องโชคลาภถือว่าโดดเด่นเพราะว่าถือว่าเป็นคนมีความสามารถกับหมายเลข71ค่ะต่อไปค่ะคนราศีมังกรได้ไพ่ของคำว่า the world ก็บอกว่าช่วงนี้นะคะ คนราศีมังกรก็จะโดดเด่นมีโชคลาภการเงินที่ดีเกิดขึ้นนะคะว่าอย่างนั้นเลยเนาะนะคะแล้วก็เพราะว่าราหูย้ายเข้าสู่ตำแหน่งของเรือนกดุมภะของดวงตัวเองเนี่ยก็จะส่งผลให้มีเรื่องของโชคลาภถูกหวยบ่อยมีเกณฑ์ของการเดินทางต่างประเทศทางไกลได้ไหมได้นะคะถือว่าโชคดีมากๆเลยกับหมายเลข10ค่ะต่อไปค่ะ มังกร90ค่ะนะ90เนาะนะคะต่อไปค่ะราศีกุมนะคะได้ไพ่ของคำว่า High Priestess เขาบอกว่าเจ้าชะตาช่วงนี้นะคะเขาบอกว่าคุณราศีกุมเนี่ยเป็นคนฉลาดมีทันไหวทันพริบ มีไหวพริบทันคนว่าอย่างนั้นเลยนะแล้วยิ่งพอราหูย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนตัวเองเนี่ยก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ค่อยดีก็คือเรื่องของความรักนั่นเองที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะแล้วก็จะเป็นคนเก่งคนฉลาดนะคะแต่ขี้น้อยใจนิดๆนั่นว่าไปนะคะกับหมายเลข10ค่ะต่อไปค่ะคนราศีมีนนะคะได้ไพ่ของคำว่าแฮงแมนช่วงนี้สุขภาพของคนราศีมีนอาจจะไม่ค่อยดีนะเกี่ยวเรื่องของปัญหาเรื่องกระดูกกล้ามเนื้อไขข้อหัวเข่าโดยเฉพาะหัวเข่านะคะออฟฟิศซินโดรมได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันเนาะระวังปัญหาเรื่องหนี้สินการเงินที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะแล้วก็ หมั่นขยันทำบุญ หาหมอบ่อยขึ้นนะคะทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะกับหมายเลข57ค่ะทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะหมดไปแล้วค่ะกับ12ราศีราศีไหนจะ ถูกหวย เนาะว่างั้นเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆเฮงๆนะคะแล้วก็ท่านสมาชิกท่านไหนเนี่ยค่ะ อยากจะร่วมบุญกับอาจารย์ต่ายนะคะ เกี่ยวกับหลวงปู่ทวดก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะแต่ไม่ใช่ของอาจารย์ต่ายนะของหลวงพ่อวัดเขากวดนะคะท่านสามารถ ขับรถไปที่วัดเขากวดได้เลยรับองค์ใหญ่ๆเลยอันนี้เป็นเนื้อเขาเรียกเนื้อนิลนะคะ เนื้อนิลนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของเขาเรียกว่า เหล็กไหลอะค่ะผงเหล็กไหลนะคะผสมร่วมเข้าไปร่วมด้วยเนาะแล้วก็กลเม็ดของท่านก็คือจะเรื่องของการเอาแผ่นดวงเข้ามาไว้ในองค์ท่านนะคะและสวดภาวนาขอพรขอบารมีท่านทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะคะท่านที่ตกทุกข์มีปัญหานู่นนี่นั่นขอบารมีหลวงพ่อเมตตาช่วยเรานะคะนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะคะสวดบ่อยๆสวดบ่อยทีเดี๋ยวท่านช่วยเหลือเราค่ะนะจ๊ะแล้วก็ท่านที่อยากจะเข้า VIP กับอาจารย์ต่ายเพียงแค่บูชาหิน1เส้นหรือ3เส้นนะคะ1เส้น จะได้ VP ของอาจารย์ต่าย5งวดได้ส่วนลดอีก 70% 70% นะคะได้สูตร1ฟรี1สูตรเนาะแล้วก็อาจจะเป็นพี่ใหม่เศรษฐีนะคะพี่ใหม่เศรษฐีก็จะเป็นมีเรื่องของตัวเลขนะคะเสียงเอาไปสวดมนต์แล้วก็จะเห็นตัวเลขขึ้นอันนี้หลายท่านที่เห็นกันนะคะแล้วก็ หินถูกหวยค่ะว่าด้วย โชคลาภวาสนาเนอะแล้วก็มีหินไพไลท์ด้วยหมายถึง หินดูดทรัพย์ดูดโชคลาภการเงินนะคะแล้วก็ Tiger Eye ค่ะหมายถึงเดชอำนาจบารมีแล้วก็โชคลาภวาสนานะคะ หินหยกน้ำผึ้งนะคะหมายถึงเรื่องของเงินทองที่หมุนเวียนนะคะโชคลาภเงินทองที่หมุนเวียนเงินทองคล่องๆนะคะสามารถติดต่ออาจารย์ต่ายเลยค่ะถ้าเกิด3เส้นจะได้ VP ของอาจารย์ต่าย20 งวดนะคะได้ส่วนลดอีก 70% นะคะได้สูตร1และสูตร2ฟรีเลยค่ะนะคะติดต่อที่อาจารย์ต่ายหมายเลขนี้นะคะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะคะแล้วก็ วันที่ 11อะค่ะอาจารย์จะเดินทางไปที่ วัดสำนักค้อนะคะที่กาญจนบุรีเนาะเขาจะมีงานหล่อพระ ปางห้ามญาติเย็นไว้โยมว่างั้นเลยนะคะก็จะไปร่วมบุญกัน นะคะท่านใดอยากร่วมบุญกับอาจารย์ก็ขอเชิญเนาะแล้วก็ตอนนี้ที่วัดเขากวดก็จะมีงานเกี่ยวกับเรื่องของการสร้าง หลวงพ่อโสธรแล้วก็ ศาลาหลวงพ่อโสธรร่วมด้วยข้างบนจะเป็นหลวงพ่อโสธรข้างล่างจะเป็น หลวงปู่ทวดนะคะองค์ใหญ่มากๆหลวงปู่ทวดเนี่ยค่ะหน้ากว้างนะคะ10 เมตรสูง14 เมตรเลยนะคะใหญ่มากๆเลยเป็นเนื้อทองหลวง <laughs> เนื้อทองเหลืองล้วนๆค่ะนะจ๊ะสามารถร่วมบุญกับอาจารย์ต่ายได้พิมพ์เข้ามาว่าขอเลขที่บัญชีบุญถ้าอยากเข้า VP พิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะถ้าเกิดอยากจะร่วม ขอเรียนพิมพ์เขาขอเรียนวิชาอะไรพูดไปเลยเนาะนะคะวันนี้อาจจะใช้เวลาเยอะและอาจจะต้อง bye bye ไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่ค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่มีระฆัง2ขีดกลิ้งกลิ้งนะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนว่าอาจารย์ต่ายมาแล้วจ้านะวันนี้อาจจะต้อง bye แล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ bye bye ไม่ทำงาน